เย็นนี้เรามีปลา ปลาอย่างเนาะคิดบ่ออก ลืม พี่น้องว่าสิเฮ็ดหยังกินนี่เบิ่ง หมักเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่คนทำไม่ใช่หนูเด้อค่ะ คนทำไม่ใช่คุณธงนะคะ เป็นคุณน้อยค่ะ เพราะคุณธงไม่ทำอยู่แล้วค่ะ เป็นคนถ่ายคลิปอย่างเดียวค่ะ กับคนกินค่ะ ปลาอย่างเนาะโอ้ย ปลานี่แกงใส่หน่อไม้ดองก็อร่อยนะคะเนี่ย เอาไปปิ้งกินกับส้มตำก็อร่อยค่ะ เอาไปนึ่งก็อร่อยค่ะ เขาเรียกปลาอะไรเนาะ คิดไม่ออก ปลาปีกไก่บ่หรือปลา ไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้ว่ามันเป็นปลาค่ะ หมักเรียบร้อยใส่ตะไคร้ใส่หอมใส่พริก ใส่ชูรสใส่เกลือ เตรียมไว้ไม่รู้จะทำอะไรเขาจะทำอะไรให้กิน แล้วก็กินทั้งนั้นแหละ เห็นเขาบอกว่าเขาจะปิ้ง แล้วก็กินกับส้มตำ แล้วก็มี ต้มหอยด้วย ต้นทูน ขอบคุณที่เอามา ซื้อมาให้กินเด้อหลานสาวซื้อมา น้องสาวซื้อมาฝากค่ะ มาจากตลาดค่ะ ซื้อมาค่ะ อยู่กรุงเทพเราต้องซื้อทุกอย่างค่ะ ไม่เหมือนอยู่บ้านเรา อยู่บ้านเราไม่ต้องซื้อก็ได้กินค่ะ ไปหากินเองค่ะ เพื่อนๆพี่ๆจ๋า ปลาปีกไก่หรือปลาอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ปลานี่แกงใส่หน่อไม้ดองนี่อร่อยนะ ปิ้งก็มันจะออกมันๆ กินกับส้มตำถั่ว กินกับส้มตำ อร่อยค่ะ ใครยังไม่มีกับข้าวตามมานะคะ วันนี้เรามีปลาค่ะ มีเยอะอยู่นะ กี่ตัวเนี่ย สองไม่รู้กี่บาท เขาซื้อมาให้ เขาซื้อแล้วเขาก็ ให้แก๊ปมาส่งให้ ขอบคุณมากๆเด้อ ก็มีผัก ที่เขาซื้อมาให้จะมีปลา แล้วก็มีหน่อไม้ หน่อไม้ไร่ ต้นทูน หอยโข่ง แล้วก็มี ไข่ ลูกด้วย ขอบคุณมากๆเด้อจ้า ถ้าดูคลิปไม่จบไม่รู้นะว่า พี่สาวขอบคุณอะ ถ้าดูตรงครึ่งๆกลางๆ ไม่รู้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการสนับสนุนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ดู อี พี ต่อไปนะคะว่าจะเราจะทำอะไรกิน